เจ็ดราชวงศ์ที่ยังมีอิทธิพลแฝงอยู่ในโลกยุคใหม่ อันดับที่ เจ็ด ราชวงศ์กริมันดี แห่งโมนาโก ประเทศเล็กแต่ทรงพลัง เจ้าชายอันแบร์ยังควบคุมรัฐบาลโดยตรง และใช้ภาพลักษณ์หรูหราเพื่อดึงดูดเศรษฐีจากทั่วโลก อันดับที่ หก ราชวงศ์นัสเซาแห่งลักเซมเบิร์ก ถึงจะเล็กแต่สำคัญ ราชวงศ์นี้ยังคงมีสิทธิบางอย่างในกระบวนการออกกฎหมาย และมีบทบาทในระบบการเงินยุโรป อันดับที่ ห้า ราชวงศ์ออเรนจ์นัสเซาแห่งเนเธอร์แลนด์ ไม่มีอำนาจทางการเมืองโดยตรง แต่ประชาชนให้ความเคารพสูงมาก เป็นสัญลักษณ์ของเสถียรภาพและความเป็นชาติ อันดับที่ สี่ ราชวงศ์เบลเยียม แห่งเบลเยียม แม้จะอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างเฟลมิชและวัลลูน แต่กษัตริย์เบลเยียมก็ยังเป็นตัวกลางแห่งความสามัคคี อันดับที่ สาม ราชวงศ์ลิกเตนสไตน์แห่งลิกเตนสไตน์ ราชวงศ์นี้ยังคงมีอำนาจทางการเมืองจริง แบบที่กษัตริย์ในยุโรปส่วนใหญ่ไม่มีอีกแล้ว เจ้าชายฮันอดัมที่สองและพระโอรสยังมีอำนาจยับยั้งกฎหมาย แต่งตั้งรัฐบาล และควบคุมการต่างประเทศบางด้าน ที่น่าทึ่งคือ ราชวงศ์นี้ยังเป็นเจ้าของบริษัทการเงินระดับโลก และมีทรัพย์สินส่วนตัวมหาศาล อันดับที่สอง ราชวงศ์บูบง แห่งสเปน กษัตริย์เฟลิเปที่ หก ไม่ได้มีแค่ภาพลักษณ์ดี แต่ยังช่วยประคับประคองประเทศผ่านวิกฤตการเมืองหลายรอบ และอันดับที่หนึ่ง ราชวงศ์วินเซอร์ แห่งสหราชอาณาจักร ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกตะวันตก แม้จะไม่มีอำนาจโดยตรง แต่ราชวงศ์อังกฤษคือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริง ทั้งในวัฒนธรรม เศรษฐกิจและการทูต และนี่คือ